คือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเคเยาวราชเนี่ยที่ผมรู้จักมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเรา ได้รู้จักเขาตอนที่เขาไปเป็นจิตอาสาที่ถ้ำหลวง ที่เชียงรายนะฮะ ไปแต่แก่ใครว่าไปนั่งรถอยู่ข้างบนไปผัด พวกราดหน้าไส้องไส้อิ๋วแจกให้พวก กู้ภัยให้กับชาวบ้าน ให้กับคนที่เจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือน้องๆ13 คนในถ้ำที่ติดถ้ำอยู่ เขาก็บอกติดหน้ารถว่าเคเยาวราช
ค่ะ
ก็เริ่มสนใจว่าเอ๊ะเคเยาวราชนี่เป็นใครมาจากไหน เรียกว่าเป็นตาแก่อยู่ที่เยาวราช ซึ่งมาทำจิตอาสา แต่ไปไปมาๆพอได้รู้จัก ตอนลงหน้าหนังสือพิมพ์ ที่โดนอะไรไม่รู้ไปฉีดอะไรให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เพื่อฆ่าเชื้ออะไรไม่รู้ แล้วเขาก็มี ข่าวหนังสือพิมพ์ออกมาว่าเคเยาวราชโดนห้ามเลยไม่รู้ว่าที่ฉีดไปนั้นมันคืออะไร มันมีอันตรายต่อชาวบ้านหรือเปล่า ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา แต่พอได้มาเจอตัวจริง ได้มาคบกัน ได้มารู้จักกันแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าผมไม่ได้เขาเนี่ย ทั้งบ้านและตัวผมเองทั้งอะไรเองนี่ติดโควิดกันหมดเลยนะ บ้านน้องเนี่ย ผมขอเอ่ยชื่อได้ไหมครับ บ้านน้องทับทิมเนี่ย
ค่ะ
ติดโควิดกันทั้งบ้าน คุณพ่อคุณแม่พี่ชายและน้องทับทิม ผมนึกถึงเคเยาวราชอย่างเดียวเลย ผมบอกว่าเอ้ยน้องเคพี่ขอยืมที่พ่นยา ที่พ่นยาฆ่าเชื้อเนี่ย เอาไปที่บ้านน้องทับทิมเลยนะพี่จะขอฉีดบ้านเขาทั้งหลัง คุณเคเยาวราชเขาให้ผมมาแล้วผมก็ไปฉีด หลังจากนั้น3 วันทั้งบ้านเขาหายหมดเลย หายเร็วมากโดยที่ไม่ต้องไปหาหมออะไรทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้คือผมทึ่งแล้วนะทึ่งแล้วแล้วผมเองเนี่ย ตัวเองเนี่ยนะฉีดวัคซีน2 เข็ม แล้วก็ไปสัมผัสผู้ป่วยไปอุ้มผู้ป่วยจากที่บ้านแล้วไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นกำลังพีคมากๆตั้งแต่อาคอมเสียแต่พี่คอมเสียผมก็ไปตาม บ้านต่างๆ เป็นศิลปินที่ป่วยเป็นโควิด แล้วสุดท้ายก็พาเขาไปรักษาให้หายจากอาการโควิด ให้หายจากโรคที่มันเป็นเขาเรียกวิกฤตนะครับ ให้หายได้ ผมก็เลย นับถือมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะฮะที่เป็นผงออกมาเนี่ย ผมสามารถที่จะฉีดลูกตาเข้าปากแงะ ได้ทุกวัน ได้ทุกวันจริงๆ แล้วไม่ว่าจะเขาบอกว่าจะมีโรคระบาด ไข้หวัดใหญ่อะไรต่างๆ สายนู้นสายนี้เข้ามา ผมบอกผมไม่เคยกลัว ผมมีของเคเยาวราชในติดตัวไว้ แล้ววันหนึ่งคุณเคเยาวราชเขาก็ต่อยอดเอาน้ำยาตัวเนี้ย มาปรับปรุงนะครับ มาเป็นต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ไม่ว่าจะเป็น ยาสระผมแล้วก็ยาสีฟันนะครับต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย ผมเคยลองใช้นะครับ ลองใช้ของคุณเคอยู่ประมาณตอนนี้เนี่ยที่ใช้ทุกวันนะครับ ก็มีหนึ่งเลยยาสระผม เห็นผมไหมฮะ สังเกตนะครับ ยาสระผมฉีดตรงนี้ตื่นขึ้นมาฉีดก่อนเลยปุ๊บน่าจะเด็กลง
ไม่ใช่เพราะมีความรักใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
อุ้ย
อันนั้นก็คือมีส่วนนิดนึง
อ่า
แต่จริงๆแล้วตรงนี้จริงๆผมว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลนะครับ ที่ดูแล ตั้งแต่ปลายเท้าจรดปลายผม อันนี้ผมกล้าพูดเลย ตั้งแต่ปลายเท้าจรดปลายผมเลย ทุกอย่างในร่างกาย ผลิตภัณฑ์ของเคเยาวราชดูแลหมดครับ
คือตรงๆนะพี่ที่น้ำตาซึมเนี่ยเพราะว่าพี่ไทยเนี่ยมีคนติดต่อจะให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ตัวเดียวนะฮะยาสระผมเนี่ยประมาณเบ็ดเสร็จเกือบ5 ล้าน1 ปี ทั้งหมดเนี่ยถ้าจ้างพี่ไทยเนี่ยผมว่า20ไม่พอ20 ล้านไม่พอ แต่ที่ ดีใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องมิตรภาพเป็นเรื่องพี่ชายกับน้องชายที่เราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มแรก ว่าพี่ ยาตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราจะทำเพื่อช่วยประชาชนช่วยพี่น้องประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านนะพี่ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะแบ่งไปช่วยชาวบ้าน แล้วก็รายได้ที่เราได้เนี่ยไม่ใช่หวังจะได้เงินจากสบู่หรือยาสีฟันตรงนี้เพื่อให้รวยหรือเพื่ออะไรไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าถึงตอนที่โควิดเนี่ย ผมหมดเงินกับตรงนั้นไปเนี่ย 24,407,000 ทั้งเครื่องทั้งอุโมงค์ทั้งซื้อยาทั้งสเปรย์เนี่ยไปพ่นไปตั้งอุโมงค์ เป็นร้อยๆที่ไปพ่น 1,800 กว่าวัด 1,800 รวมแล้วทั้งสถานที่ราชการทั้งโรงเรียนทั้งวัดทั้งอะไรล่ะสถานีตำรวจนะฮะแม้ทั้งหลายๆที่ที่เป็นสถานที่ใหญ่เราไม่ใช่เอามาอ้างนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เพื่อตัดวงจรของโควิดแล้วก็เชื้อโรคอย่างอื่น ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ยิ่งกว่าเราได้เงินถ้าเกิดน้องเขาติดพี่เขาติดติดถึงลูกติดถึงผมติดถึงพี่ไทย ให้มีหมื่นล้านร้อยล้านตายไปเอาไปไม่ได้พี่ไทยก็เคยบอกว่าเคเราทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อ ประชาชนแล้วก็เพื่อคนที่เขายากจน แต่ ในสิ่งที่เราทำมันต้องใช้ได้ ไม่ใช่ไปหลอกเงินเขากว่าเขาจะหาเงินมาได้500หรือ1,000เนี่ย เอามาซื้อของเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ต้องมีคุณภาพจริง พี่ไทยเขาบอกว่าสำหรับน้องเคนะเต็มที่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย เรื่องเงินสลึงหนึ่งไม่มีนะครับ นี่ให้สาบานตายต่อหน้าไฟได้เลย สลึงไม่มีนะครับ พี่ไทยไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวนะไม่ใช่บาทหนึ่ง
คือพี่ไทยไม่รับเงินค่าพรีเซนเตอร์
ไม่รับเลยครับ
ไม่ครับ
เพราะว่าอยากจะช่วยเรื่องให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยไปช่วยคนเพราะพี่ไทยเขารู้ว่าเขาใช้มาตอนนั้นเนี่ยคือพูดเยอะไปมันจะดูโฆษณา นะฮะเอาจริงๆพี่ไทยก็ใช้มาแล้วเขารู้ว่า มันดีแค่ไหนมันควรจะเผยแพร่ พี่ไทยเป็นคนบอกพี่เคเผยแพร่พี่มันแพงนะต้นกำเนิดของยาเชื้อหรือการทำเนี่ยมันแพงมันยุ่งยากนะพี่3 ปีกว่าจะได้อย.นะครับไม่ใช่อย.น้ำปลามา แต่ละตัวเนี่ยเป็นอย.แต่ละตัวแต่ละตัวต้องไป cer ต้องไปผ่านอย.คำพูดที่ใช้ห้ามใช้คำว่ารักษา ห้ามใช้คำว่าไวรัส รักษาไวรัสไม่ได้ต้องใช้ตามนี้ตามที่อย.อนุญาต มันถึงเป็นอะไรที่ทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยในชีวิตเนี่ยทำอันนี้สำเร็จเนี่ยทุกอย่างอะไรก็สำเร็จเพราะเกือบ5 ปี เรื่องเงินเนี่ยเราไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญตายไปไม่ได้พี่ไทยก็บอกทำเพื่อพี่น้องประชาชนและชาวบ้านพี่ไทยสลึงหนึ่งนะให้ตายต่อหน้าไฟไม่มีครับนี่พูดจริงไม่เคยพูดเรื่องเงินแม้แต่บาทเดียว แต่เขาทิ้งเงินไปพรีเซนเตอร์แม้ทั้งยาแต่ผมรุ่นนี้ผมว่าเกิน20ทั้งหมดที่เป็น10ตัวเนี่ยเพื่ออยากให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อพี่ไทยก็ได้ เอาไปใช้นะครับ ถ้าไม่ดีชี้หน้าด่าผมไอ้เคมึงหลอกมึงต้องการเงินมึงมาเอาตังค์ที่กูดิ แต่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ใช้จริงๆ เพื่อ
ครับ
โรคอะไรมาเราไม่กลัวเพราะที่ผ่านมาโรคมาเราไม่รู้จะสู้กับมันยังไง
อ่า
มันมาในอากาศ ดูเหมือนกับมันไม่มีแต่มันมีอยู่จริงเป็นไวรัส ผมไม่แก้ตัวแล้วก็ไม่แก้
พี่เอ็มเลยครับพี่เอ็มได้ไหม พี่เอ็มสองท่านนี่
ฮะ PM 2.5 นี่มันไอ้นี่เหลน
นี่
เพราะเราฆ่าทั้งไวรัสได้
เหลนเลยนะ <laughs>
เราฆ่าไวรัส เราฆ่าสปอร์ฆ่าเริมฆ่าหลายๆอย่างได้ไปดูในคุณภาพของยา
ครับ
เราไป cer 65 ตัวนะครับ cer นะครับ65 ตัวฆ่าได้59 ตัว ไวรัสหรือทั้งไวรัสทั้งสปอร์ที่พูดที่เนี่ยอันไหนที่เอาไปออกได้ก็ออกนะอันไหนไม่ได้ตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิด แต่เพียงว่าเราไม่อยากพูดเยอะแต่เพียงว่าอยากให้พี่น้องใช้เนี่ย แม้ทั้งมันอะไรล่ะในวิกฤตที่ตอนนี้ไม่มีใครทำพวกเราก็ทำที่ฉีดนี้ไม่ใช่อะไรนะที่พี่ไทยฉีดเนี่ยผมบอกว่าที่พี่ไทยฉีดเนี่ยพวกผมพกกันเนี่ยไม่ใช่อะไรไปไหนไปหนามมวยไปอะไรเดี๋ยวผมจะไปหนามมวยอีก ที่ใช้ที่พกเนี่ยเพราะคนมาจากหลายๆที่เรากลัวติด นะฮะ ฝากบอกพี่น้องประชาชนด้วย ถ้าไม่มีอะไรที่มันจะช่วย ให้คุณบรรเทาหรือว่า ให้สบายใจขึ้นก็นึกถึงผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพเคเยาวราช แล้วท่านไปลองอย่าเชื่อพวกผมท่านไปลองไม่ดีท่านส่งมาคืน
อืม
ใช้ไม่ได้จริงท่านส่งมาคืนบาทหนึ่งท่านไม่ต้องจ่ายนะฮะแต่ถ้าชั้นดีช่วยบอกต่อ
อืม ใช่
ใช้ดีช่วยบอกต่อท่านเราไม่อยากโฆษณาเยอะ
ตอนนี้มีวางจำหน่ายยัง
เรากำลังติดต่อแพลตฟอร์มคือไปรษณีย์ไทยตอนนี้กำลังเซ็นว่าอนุญาตเราจะไปติดต่อหลายที่แต่เขาคิดเรา40แล้วก็ที6 เดือนปีหนึ่งเราไม่ไหวเพราะกำไรเราไม่เยอะที่ทำไม่ได้หวังกำไรรายได้ส่วนหนึ่งเราเขียนไว้ในข้างกล่องเราจะไปให้ช่วยบ้านคนชรา
อืม อยากจะกระจายอยากจะ
เราอยากให้คนเอาไปใช้สบู่ยาสีฟันไม่ต้องอยากให้เขาโดน
กระจาย ครับ
คือพูดไปเหมือนกับว่าไปว่าเราบาปเขาอะคือเราอยากให้เขาใช้ได้จริงๆแต่มันแพง
อืม ครับ
คือคุยกันนะฮะผลิตภัณฑ์แพงและไอ้ซื้อ1แถม1แถม2เราไม่มีเด็ดขาดชาตินี้ไม่ต้องคุยเราไม่มีไอ้ซื้อ1แถม1แสดงของปลอมเราไม่มีนะครับอย่าไปเชื่อเพจนั้นเพจนี้ซื้อแล้วลด
แพง ไม่มี
30% 50% ไม่มีนะครับเพราะว่า เราไม่ใช่หวังกำไร
ของเราลงทุนสูงอืม
เราหวังอยากให้ช่วยพี่น้อง
เราคุณภาพ
แล้วเรื่องที่อนุสาวรีย์นะพูดอีกนิดหนึ่งในวิกฤตก็มีโอกาสก็ขอบคุณนะครับหลายช่องและสื่อทำให้ผมเนี่ย ได้มีคนรู้จักทั่วประเทศไทยรัฐทีวีก็มีหลายๆช่องก็มีลงไปดู 30-40 ล้านคนทำให้คนรู้จักเพราะอะไรรู้ไหม ยาเนี่ยมันมีมันดีมีอย.แต่น้องที่เขาไปถ่ายตอนแรกอ่ะที่ถ่ายที่อนุสาวรีย์ชัยอ่ะเขาไปหยิบเด็บตอม กับน้ำยาล้างถนนที่ล้างเลือดอ่ะพี่ไปช่วยอุบลราชธานีอยู่ท้ายรถแต่ยาพี่อยู่หน้ารถแล้วเขาไปถ่ายแล้วส่งไปให้หมอเขาบอกอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ก็ถูกไม่ได้ผิด แต่น้องที่เขาระงับไม่ให้พี่พ่นน่ะพี่ไม่ได้ขออนุญาตใช้สถานที่ปรับ50 บาทถึง500 บาท ทางกทมเราไม่ได้ขออนุญาตแต่เราพ่นอย่างนั้นมา 4-5 วันแต่ที่พ่นคนตอนนั้นน้องเข้ามาเป็นผีน้อยมาจากญี่ปุ่นพี่หนูไม่มีหนูมีตังเนี่ยพี่เอาตังไปเลยพี่หาอะไรให้หนูหน่อยหนูอยากได้หนูอยากกลับบ้านเพราะเขาต้องลงสาวรีเขาอยู่ไม่ได้มาประเทศไทย 8-9 ปีแล้วเขาโดนไล่มาแม้ก็ไม่มีมีเงินก็ซื้อไม่ได้ แอร์ฮอก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีพี่ช่วยหนูหน่อยหนูจะกลับไปหาลูกกับแม่หนูหนูกลัวติดแต่หนูนั่ง เรือบินมาหนูร้อนๆหนาวๆหนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยดีแล้วหนูอาจจะติดก็ได้นั้นพี่มียาหนูเอาไหม ได้เลยพี่หนูเคยเห็นพี่ เอาเลยพี่เขาเลยพ่นเป็นที่มาของการช่วยคนแต่ในการช่วยเนี่ยเราไม่คิดหรอกเพราะชีวิตเราก็ให้ได้ เพื่อช่วยพี่น้องประชาชนโควิดเขาหนีตายกันผมเป็นคนแรกพี่ไทยเป็นคนที่สองที่มาร่วมกันแล้วไปพ่นตั้งปลากระพงไปปลากระพงใช่ไหมเราไปตั้งอุโมงค์พ่นยาไปพ่นยาตามบ้านดาราไปพ่นให้ใช้ให้
อืม
คือเพื่อความปลอดภัยเราไม่ได้โฆษณานะไม่จำเป็น เขาเรียกอะไร ถ้าท่านใช้แล้วไม่ได้ผลท่านคืนมาเลยนะครับผมยันอย่างนี้นะเรื่องผมท่านไปใช้แล้วท่านจะรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีคนที่ใช้หลายๆที่100 กว่าคนเนี่ย หลาย ๆ ที่ทั้งเยาวราชทั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวทั้งระยองที่เขาใช้เนี่ยที่เป็นแหว่งแหว่งที่อะไรผมก็ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาลง TikTok ให้เอง ผมบอกว่าพี่ถ้าผมโฆษณาเมื่อไหร่พี่ลง TikTok ให้หน่อยหลึงหนึ่งผมไม่เคยเก็บเงินเขาแล้วเขาบอกพี่เมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่จะขาย ท่านจะซื้อได้คือไปรษณีย์ไทยทั้งแพลตฟอร์มทั้งไปรษณีย์ 76 จังหวัด
ครับ
แล้วก็ทั่วโลก 135 ประเทศ
อือฮึ
ถ้าไปรษณีย์เขาเมตตานะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังไปขออนุญาตผู้ใหญ่แล้วกำลังดูอยู่แพลตฟอร์มไปรษณีย์ก็ถ้าได้ก็ซื้อที่ไปรษณีย์นะครับ
ครับ
แต่ตามทุกร้านทั่วไปไม่มี เราก็จะซื้อใน TikTok
ครับ
กับตรงแพลตฟอร์มที่เราจะลงให้เดี๋ยวจะมีลงใน TikTok ว่าติดต่อซื้อที่ไหน เพราะเราไม่ต้องการให้คนเอาเปรียบ เพราะถ้าเขาเอาเปรียบหักไป 40-50%เนี่ย เราก็ต้องไปขายพี่น้องประชาชนให้แพง เราไม่ต้องการเงิน
ไม่ ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่ใช่ไม่เหลืออะไรเลย คือเราจะขาดทุนเข้าไป เราต้องการให้พี่น้องได้ใช้แล้วก็ป้องกัน
<laughs> ใช่
ไปใช้แล้วท่านบอกต่อ ถ้าดีช่วยลง TikTok ถ้าไม่ดีด่า คืนมาเราคืนเงินให้
ครับ
นะฮะ นี่คือลูกผู้ชาย ถ้าท่านใช้ดีแปรงฟันแล้ว
บอกต่อบอกต่อ
บอกต่อบอกต่อท่านลง TikTok ให้
อืม
ถ้าไม่ดีคืนมาเลยครับ สลึงนึงไม่มีครับ ไม่ใช่แจ้งตำรวจจับได้เบอร์ติดต่อก็คือ 085 นะครับ 085 999 1212 อันนี้คือเบอร์บริษัท ส่วนเบอร์ตรงผม 081 871 9801ไม่ดีโทรด่าได้
เดี๋ยวจะไม่ได้นอนเลยนะ <laughs>
ดีช่วยโทรช่วยลง TikTok ไม่ต้องชม
ขอด่าได้ไหมขอด่าก่อนเลยได้ไหม
คืนได้เลย คือถึงบอกพี่น้องว่า บางคนทำงานทั้งวันได้500ทำงานทั้งวันได้500แล้วมาซื้อยาสีฟัน490อย่างเงี้ยอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วผมถามว่าไปหลอกเขาอะ กว่าจะได้500ก็ไปเลี้ยงลูกแทนที่เขาจะเอาไปใช้ได้ประโยชน์จริงป้องกันได้จริง
ใช่ อันนี้ผมการันตีนะการันตีผลิตภัณฑ์ทุกตัว
ผมไม่เอาตรงนั้นให้ตาย เราจะไม่ทำพี่ไทยเขาเห็นความตั้งใจของพวกเรา
ใช่
สลึงหนึ่งไม่มีนะนี่ต่อหน้าแล้วหลังนะให้ตายเลยนะไม่มีเลยเรื่องเงินไม่มีเลยสลึงก็ไม่มี
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวผมยอมรับ
มีแต่ช่วยเพราะว่าพี่เคจริงเปล่าพี่เคออกมาเดี๋ยวผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย ผมไม่เอาพี่สักสลึงขอให้ชาวบ้านได้ใช้ถามว่าเรื่องจริงไหม
คือผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยคือที่ผมจะออกมาแบบนี้นะต้องลองใช้ก่อนนี่ผมใช้มาประมาณสัก2-3เดือนนะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงมันดีจริงเราอยากจะใครรู้จักผมก็บอกเฮ้ยน้องเคขออันนี้สัก2ชุด3ชุดเอาให้คุณบินเอาให้น้องเอาให้พี่ชายเอาให้คนรู้จักเอาให้น้องทับทิมบ้านครอบครัวน้องทับทิมเขาก็ใช้ของผลิตภัณฑ์ของคุณเคเยาวราชอยู่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่ติดอยู่นิดหน่อยคือ ราคาผลิตภัณฑ์เขาแพงแต่ก็คุ้มค่ากับราคาที่คุณเสียนะครับคุณเสียเงินมากนิดนึงแต่คุณได้ ผลิตภัณฑ์ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเซฟ คนในครอบครัวของคุณได้